สวัสดีครับนักเรียนครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ สัปดาห์ที่ 5 ของภาคเรียนที่ 2 แล้วนะครับ ที่เรามา เจอกันนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราทำกิจกรรมการเขียนโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรม โดยกำหนดเงื่อนไขนะครับ ซึ่ง หลายๆ กิจกรรมที่ เราทำเนี่ยนะครับ เราก็ สามารถทำกิจกรรมได้อย่าง สมบูรณ์นะครับ มีข้อดีเยอะแยะนะครับ จริงๆเรื่องของวิทยาการคำนวณเป็นเรื่องของ การลำดับความคิดนะครับ การลำดับความคิด การคิดอย่างมีขั้นตอนนะครับ ปกติเนี่ยเรา หลายๆครั้งเราก็จะ เวลาเราจะแก้ปัญหาอะไรก็ตามนะครับ เราก็ใช้วิธีการเดาเอาบ้าง การคาดการณ์เอาบ้าง เราลองผิดลองถูก ซึ่งตอนป.1 เนี่ยจริงๆเราลองผิดลองถูก ไปแล้วนะครับ เราใช้การแก้ปัญหาโดยการลองผิดลองถูก ทำอย่างนี้ไม่ได้ เอาทำอย่างอื่นสิ เหมือนเวลาเรา เล่นปิด ไพ่ เขาเรียกการ์ด เราปิดการ์ด เราคว่ำการ์ดไว้เนี่ย เราจะจับคู่การ์ดที่คว่ำอยู่ให้ได้คู่กัน เราก็ลองหยิบใบแรกก่อน หยิบใบแรกไม่ แล้วก็หยิบใบที่2 ปรากฏว่าไม่ใช่ก็คว่ำ อาจจะคว่ำใบแรกหรือคว่ำใบที่2 แล้วก็หยิบใหม่เพื่อให้จับคู่ให้ได้ เขาเรียกว่าอย่างนั้นเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกนะครับ ซึ่ง มันก็มีข้อดี ในเรื่องของ ทักษะเบื้องต้นของการแก้ปัญหาว่าเราใช้การลองผิดลองถูกก่อนนะครับ แต่ในตอนป.2 เนี่ยเราก็จะมีคำสั่งนะครับ เราจะสามารถ ตรวจสอบคำสั่งในการเขียนโปรแกรมได้ว่า สมมติว่าโปรแกรม ให้ ทำไข่เจียวอย่างเงี้ยนะครับ โปรแกรมทอดไข่เจียวเนี่ย ทำอะไรก่อน ขั้นที่1ทำอะไร ขั้นที่2ทำอะไร ขั้นที่3ทำอะไรนะครับ ถ้ามันผิดสักขั้นตอนหนึ่งเนี่ย เราสามารถรู้ได้ว่าขั้นตอนไหนมันผิดนะครับ เราจะแก้ปัญหาได้ตรงจุด เราจะลำดับขั้นคำสั่งขั้นตอนได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ เราสามารถรู้ว่าผลของโปรแกรมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือในส่วนของการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานของการ เขียนโปรแกรมนะครับ เราก็มาดูในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โปรแกรมเก็บผักผลไม้ของเรานะครับ มันมี บัตรคำสั่งให้นะครับ มี A เดินซ้าย B เดินลง C เดินขวา D เดินหน้า E เก็บผัก F เก็บผลไม้ อย่างนี้เราเรียกว่าบัตรคำสั่งนะครับ แต่คุณครูใช้ตัวอักษรเป็นตัวกำหนดนะครับ ตัวกำหนดแต่ละบัตรคำสั่งเพื่อให้เราง่ายต่อการ จดจำเราไม่ต้องมาเขียนเดินซ้ายในช่อง ที่คุณครูให้มันลำบาก เราก็เอาตัวอักษรมาเติมได้เลยนะครับ ซึ่งในนี้ การเขียนโปรแกรมมีลำดับคำสั่งเป็นดังนี้ เราต้องมาคาดการณ์ดูซิว่า จากชุดคำสั่งเนี้ย C C D E C D D C F เนี่ยมันจะหุ่นยนต์ตัวนี้มันจะเดินเส้นทางไหน เราก็เริ่ม นะครับ เขาบอกข้อ 1.1 เขาบอกว่าให้เลือกช่องที่หุ่นยนต์เดินตามบัตรคำสั่งดังกล่าว เราก็ต้องมาเลือกดูว่า ไปทางไหน C ไปทางไหน C ไปขวาเราก็คลิกขวา C E พอ D เราก็ขึ้นข้างบน E เก็บผักแสดงว่าเราไม่เคลื่อนที่ไปช่องไหน C ไปทางขวาเหมือนเดิม D ขึ้นข้างบน D ขึ้นข้างบน C แล้วก็เก็บผลไม้ เนี่ย คือเราต้องมาตรวจสอบคำสั่งว่าหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันเดินเส้นทางไหน เราก็ต้องมาคลิกตามเส้นทางที่หุ่นยนต์เดินนะครับ จากลำดับคำสั่งเขาบอกถามว่าหุ่นยนต์สามารถเก็บผักได้กองผักหมายเลขอะไร เราก็เอาหมายเลขมาเติมหมายเลข1เก็บผลไม้ได้กองผลไม้หมายเลขอะไรก็เติมนะครับ อย่างนี้ อันนั้น แล้วก็ข้อ 1.3 เนี่ยมันมีคุณครูลืมไปว่ามันมีหลายคำสั่งที่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เราช่วงแรกๆอาจจะ คำสั่งอาจจะแตกต่างกัน แล้ว เว็บมันบอกว่าผิดก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้เดี๋ยวคุณครูก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วหุ่นยนต์ จะให้หุ่นยนต์เก็บผักกองที่3นะครับกองที่3อยู่ไหนอ๋อเก็บผักอ๋อผลไม้กองที่3ไม่ใช่เก็บผัก เราก็ต้อง มาดูว่าผลไม้กองที่3อยู่ไหน ผลไม้กองที่3อยู่นี่ใช่ไหมครับสีม่วงๆข้างบน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ผลไม้กองที่3อยู่นี่นะครับ เราจะให้หุ่นยนต์เดินไป นะครับ เก็บผลไม้ นะครับ โดยใช้ชุดคำสั่งที่น้อยที่สุด เริ่มจาก ทีนี้แหละมันไปไหนก็ได้นะครับ ไปไหนก็ได้ ไปขวาก็ได้ แล้วก็ขึ้นข้างบนไปเลยก็ได้ หรือ จะ ขึ้นข้างบนไปเลย ขึ้นข้างบนก่อน แล้วก็ไปขวา แล้วก็ขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ ลองดูซิว่าได้กี่คำสั่งในการทำงานตรงนี้นะครับ แล้วก็เติมช่อง นะครับ อันนี้ก็คือ ภาระงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนของสัปดาห์นี้ครับ นักเรียนจะเห็นว่าในช่องเหล่านี้นะครับมัน คำสั่งเขาบอกว่ามันมีโต๊ะเก้าอี้นักเรียนอยู่ ทีนี้เขาสั่งต้องการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์ตัวนี้ นับ จำนวนโต๊ะเก้าอี้ในแต่ละช่อง ซึ่งมันมีอยู่ทุกช่องมีทั้งหมดกี่ช่องครับ มีทั้งหมด8ช่องใช่ไหมครับชั้นล่าง4ชั้นบน4นะครับเราก็ต้องมาเขียนคำสั่งโดยใช้ บัตรคำสั่งที่กำหนดให้เหล่านี้นะครับเอาตัวอักษรมาเติม อันดับแรกเลย ต้องทำอะไร เรียงไปเลยครับ เรียงลำดับคำสั่งไปเลยนะครับดูซิว่าถ้าคำสั่งที่เราเขียนนะครับสามารถทำให้ หุ่นยนต์ เก็บ นับจำนวนโต๊ะเก้าอี้ ครบหรือไม่นะครับครบทุกช่องไหม โดยที่หุ่นยนต์นะครับจะต้องไม่เดิน ซ้ำช่องเดิมนะครับในตารางมีทั้งหมด8ช่องก็ไม่ต้องซ้ำช่องไหนเดินแล้วก็ไม่ต้องเดินนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือภาระงานในสัปดาห์นี้นะครับ นิดหน่อยนะครับแล้วก็ทำมาส่งเมื่อทำเสร็จพิมพ์ตัวอักษรลงไปในช่องนะครับแล้วก็ เติมชื่อเติม ชั้นแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะครับนี่ก็คืองาน สัปดาห์นี้นะครับในส่วนของเทคโนโลยีเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับของการเขียนโปรแกรม มัน เป็นความสนุกในการคิดมากกว่านะครับ ไม่ค่อย <laughs> มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่ <laughs> นะครับในชวนคิดกับกิจกรรมถ้าอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีวิธีการคิดที่หลากหลายมากขึ้นแต่พอต้อง มาใส่ใบงานเนี่ยเราก็ ต้องมานั่งคิดนะ ว่าจะ เอางานยังไงดีให้นักเรียนทำแล้วก็ เราได้ฝึกคิดไปด้วยนะครับ ลองให้นักเรียนได้คิดเองนะครับ มันสนุกตรงที่ว่ารู้จักการวางแผนนะครับ มันจะนำไปสู่การทำอะไรได้บ้างเช่น การจัดรองเท้าเข้าตู้ นะครับมีรองเท้าอยู่10คู่เราจะเอารองเท้าเข้าตู้ได้อย่างไรให้พอดีนะครับ เอาอะไรเข้าก่อนหรือการ เก็บเสื้อผ้าในใส่ตู้นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือการ ซักผ้านะครับ เราจะซักอันไหนก่อน ลำดับขั้นตอนการซักทำอะไรบ้างอย่างนี้นะครับมันเป็นฝึกกระบวนการคิดนะครับจริงๆจริงๆล้างจานเนี่ยฝึกกระบวนการคิดได้ดี เราจะล้างอย่างไรให้จานเราสะอาดนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการเป็นฝึกวิธีคิดนะครับนี่ก็คือในส่วนของกิจกรรมวิทยาการคำนวณนะครับในส่วนของเทคโนโลยีสัปดาห์นี้นะครับของนักเรียนชั้นป .2 ก็ จริงๆก็ มีนิดเดียวนะครับมีกิจกรรมอยู่กิจกรรมเดียวให้พวกเราตั้งใจทำแล้วกันนะครับมีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะครับ สนุกสนานกันไป นะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับไม่เรื่องเยอะแล้ว
Monster kill.